สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้คุณครูน้อย ครูหทัยรัตน์ด้วงอิน รับหน้าที่พาเด็กๆไปเรียนรู้กันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการนำเสนอประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นกันค่ะเด็กๆ สาระสำคัญ การนำเสนอประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยผู้ศึกษาต้องนำข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบและเลือกสรรแล้ว มาเรียบเรียงเพื่อตอบคำถาม หรืออธิบายข้อสงสัยตามประเด็นที่ต้องการศึกษา โดยใช้หลักฐานข้อมูลต่างๆ มาอ้างอิงอย่างเป็นเหตุเป็นผล สำหรับมาตรฐานและตัวชี้วัด มาตรฐานส 4.1 ตัวชี้วัดที่ 1 สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น โดยใช้หลักฐานที่หลากหลาย ตัวชี้วัดที่ 2 รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อตอบคำถามทางประวัติศาสตร์อย่างมีเหตุผล จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายและแยกแยะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ถูกต้อง 2. เห็นความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ 3. สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นระบบ และสามารถนำเสนอเรื่องราวได้ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการนำเสนอประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น ขอทบทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วกันก่อนนะคะเด็กๆ สำหรับขั้นตอนการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น มีอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ 1. ตั้งประเด็นสืบค้น 2. รวบรวมข้อมูล 3. ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล 4. สรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว และข้อสุดท้ายข้อ 5 นำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบค่ะ การนำเสนอประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น เราจะต้องรวบรวมแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ หรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ให้มีความแม่นยำ และได้ข้อมูลมากเพียงพอที่จะนำมาเรียบเรียงข้อมูล และนำเสนอข้อมูลของท้องถิ่นในลำดับต่อไปนะคะ ดังนั้นครูน้อยจึงอยากจะชวนเด็กๆ ไปเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ กับคุณครูนี เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ กับคุณครูกุศรินีลอเฮะหรือคุณครูนีกันค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ หรือแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ก็คือ แหล่งข้อมูลที่เราใช้ในการสืบค้นข้อมูลความเป็นมาของท้องถิ่นนั่นเองค่ะ เรามาดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันนะคะเด็กๆ 1. ห้องสมุดค่ะ ห้องสมุดก็คือ แหล่งรวบรวมหนังสือ เอกสาร วารสาร หนังสือพิมพ์ ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และมีฐานข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต หรือเว็บไซต์ที่เราสามารถค้นคว้าได้สะดวกในปัจจุบันค่ะ ข้อพึงระวังนะคะนักเรียน การที่นักเรียนใช้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตในการสืบค้นหาความรู้ต่างๆ นักเรียนจะต้องเลือกข้อมูลจากฐานข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ข้อที่ 2 นะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์ค่ะ พิพิธภัณฑ์หมายถึงสถานที่สำหรับเก็บรวบรวมโบราณวัตถุ อย่างเช่น พระพุทธรูป ภาพถ่าย รวมถึงเครื่องมือเครื่องใช้ อาวุธ ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งพิพิธภัณฑ์บางแห่งนะคะ ก็จะมีการแสดงภาพจำลองวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ประเพณี และวัฒนธรรมของผู้คนในสมัยก่อน และบางแห่งก็ยังมีวิทยากรที่คอยให้ความรู้อีกด้วยค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ศรีวิชัย วัดคูหาภิมุข ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านหน้าถ้ำ ตำบลหน้าถ้ำ อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ภาพนี้คือพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาสถาบันทักษิณคดีศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านอ่าวทราย ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ข้อที่ 3 นะคะ ก็คือ บุคคลเก่าแก่ในท้องถิ่น ซึ่งหมายถึงผู้รู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นนั้นๆ ในเรื่องราวที่เป็นความเชื่อ และการบอกต่อของคนในท้องถิ่นในสมัยก่อน บุคคลเก่าแก่ในท้องถิ่นจึงมีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์เป็นอย่างมากค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพของว่าที่ร้อยโทดิลก สิริวัลลภ ท่านเป็นชาวนราธิวาสค่ะ ท่านเป็นล่ามภาษามลายูประจำพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ต่อไปนะคะ นายธนิต คุมพสาโน อดีตพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลาค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือ โบราณสถาน โบราณสถาน หรือแหล่งโบราณคดี เป็นสถานที่ที่ก่อสร้างโดยฝีมือมนุษย์ หรือสถานที่ที่พบร่องรอยของกิจกรรมของมนุษย์ในอดีต ที่มีคุณค่าในทางประวัติศาสตร์ เรามาดูภาพโบราณสถานกันนะคะเด็กๆ ภาพนี้คือถ้ำศิลป์ เป็นโบราณสถานของตำบลหน้าถ้ำ อำเภอเมือง จังหวัดยะลาค่ะ ภาพต่อไปคือเมืองโบราณยะรัง ซึ่งมีอายุ 1,000 ปี ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีค่ะ ภาพนี้คือภาพมัสยิดที่เก่าแก่ค่ะ ชื่อมัสยิดวาดิลฮุซิน หรือมัสยิดตะโละมาเนาะซึ่งมีอายุ 300 ปี ตั้งอยู่บ้านตะโละมาเนาะตำบลลุโบะสาวอำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาสค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ข้อที่ 5 นะคะ ก็คือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ อย่างเช่น วัด มัสยิด โบสถ์ศาลเจ้า ภาพนี้นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ครูเชื่อว่านักเรียนหลาย ๆ คนรู้จักนะคะ เป็นภาพวัดเมืองยะลาพระอารามหลวง ตั้งอยู่ถนนสุขยาง ตำบลสเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลาค่ะ ภาพนี้คือภาพมัสยิดกระเซะเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์สถานที่หนึ่งค่ะ ตั้งอยู่บ้านกระเซะหมู่ที่ 2 ตำบลลูโละอำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีค่ะ ภาพต่อไปคือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ตั้งอยู่ตำบลอาเนาะรูอำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คืออนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์หมายถึงรูปปั้น สิ่งก่อสร้าง หรืออาคารที่สร้างไว้เป็นที่ระลึกถึงบุคคล หรือเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ค่ะ เรามาดูรูปภาพอนุสาวรีย์กันนะคะ ภาพนี้คือภาพพระบรมราชาอนุสาวรีย์ในรัชกาลที่ 5 ตั้งอยู่สนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลา อำเภอเมือง จังหวัดยะลาค่ะ ต่อไปคือภาพอนุสาวรีย์พระเศวตสุรคชาธาร ตั้งอยู่สนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลา อำเภอเมือง จังหวัดยะลาค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ของเราพอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะ เรามาสรุปพร้อมๆกันนะคะ ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีอะไรกันบ้าง 1. ห้องสมุด 2. พิพิธภัณฑ์ 3. บุคคลเก่าแก่ในท้องถิ่น 4. โบราณสถาน 5. สถานที่สำคัญในท้องถิ่น 6. อนุสาวรีย์ค่ะ
เป็นอย่างไรคะเด็กๆ ได้เรียนรู้ในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ กับคุณครูนีไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้ามาสู่ในเรื่องของการนำเสนอประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น ซึ่งเป็นบทเรียนที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้เลยนะคะ การนำเสนอประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยผู้ศึกษาจะต้องนำข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบและเลือกสรรมาแล้ว มาเรียบเรียงเพื่อตอบคำถาม หรืออธิบายข้อสงสัยตามประเด็นที่ต้องการจะศึกษานะคะ แล้วเราก็ต้องใช้หลักฐานข้อมูลต่างๆ มาอ้างอิงอย่างเป็นเหตุเป็นผลค่ะ เราสามารถนำเสนอเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ด้วยวิธีการที่หลากหลายค่ะ การเล่าเรื่อง การเขียนบทความ การจัดนิทรรศการ การแสดงบทบาทสมมุติ การสรุปเรื่องแล้วจัดทำเป็นแผ่นพับ เรามาดูตัวอย่างการนำเสนอประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น ซึ่งเป็นรูปแบบการนำเสนอโดยวิธีการเล่าเรื่องนะคะ เรามาดูกันว่า ประวัติความเป็นมาของสนามโรงพิธีช้างเผือก เทศบาลนครยะลาของเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับสนามโรงพิธีช้างเผือก ครูน้อยอยากให้เด็กๆได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นของสนามโรงพิธีช้างเผือกกันก่อนค่ะ สนามโรงพิธีช้างเผือกอยู่ตรงถนนพิพิธภักดี มีเนื้อที่ 80 ไร่ เป็นสถานที่สำคัญที่ใช้ประกอบพิธีน้อมเกล้าถวายช้างเผือกพระเศวตสุรคชาธารแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2511 ค่ะ ภายในสวนสาธารณะ มีสระน้ำ มีศาลากลางน้ำ มีรูปปั้นสัตว์ชนิดต่างๆ รวมทั้งมีสนามเด็กเล่น สนามเทนนิส สนามแบดมินตัน และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน และเทศบาลนครยะลายังได้สร้างสวนน้ำเพื่อให้เด็กและเยาวชนมาว่ายน้ำออกกำลังกายกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือสวนสาธารณะสนามช้างเผือก หรือสนามโรงพิธีช้างเผือกที่เด็กๆและทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีค่ะ เมื่อเข้ามาภายในสวนสาธารณะสนามโรงพิธีช้างเผือก สิ่งที่เด็กๆเห็นอยู่ชินตา คงจะเป็นอาคารช้างเผือกพระเศวตสุรคชาธารแห่งนี้นะคะ เป็นอาคารที่มีความสวยงามมากๆเลย และยังมีอนุสาวรีย์พระเศวตสุรคชาธาร ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์รูปปั้นช้าง เป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองของชาวยะลาค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นของสนามโรงพิธีช้างเผือกกันไปแล้ว เราไปฟังการเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของสนามโรงพิธีช้างเผือก และรูปปั้นช้างพระเศวตสุรคชาธารกันเลยค่ะ
เอ๊ะ สนามช้างเผือก ใครๆก็ไปแต่สนามช้างเผือก นี่ถ้าหากไม่มีสนามช้างเผือก จะมีที่ไหนให้เด็กๆชาวยะลาได้วิ่งเล่นกันอีกนะ
บ่นอะไรอยู่จ๊ะจอร์จ
คืออย่างนี้ครับคุณแม่ วันนี้ผมได้พูดคุยกับเพื่อนๆที่โรงเรียน เรื่องสนามช้างเผือก เชื่อไหมครับ ไม่มีเพื่อนคนไหนเลย ที่ไม่เคยไปที่สนามช้างเผือก บางคนก็ไปชมสวนดอกไม้ บางคนก็ไปเล่นว่าว ไปเล่นกีฬาก็มี แถมบางคนยังเอารถบังคับไปเล่นด้วยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง จอร์จจึงเก็บเอาเรื่องของสนามช้างเผือกมาเป็นข้อสงสัย
ใช่แล้วครับคุณแม่ แต่ที่ผมสนใจจริงๆ คือเรื่องราวของสนามช้างเผือกครับ อยากทราบว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ
เอาละถ้าอย่างนั้นแม่จะเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะจ๊ะ จอจะได้เก็บเอาไว้เป็นความรู้ และก็จะได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนๆฟังด้วย เอาละตั้งใจฟังนะจ๊ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2511 ที่ตำบลการอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลาของเรานี่แหละจ้ะ ตอนนั้นนะ นายเจ๊เฮงฮะราตี ซึ่งเป็นกำนันตำบลการอ ได้พบลูกช้างป่าเพศผู้พัดฝูงมาอยู่กับช้างเลี้ยงของตน จึงได้นำผู้มีความรู้มาตรวจสอบ แล้วก็ลงความเห็นว่า ช้างนี้น่าจะเป็นช้างเผือก จึงได้แจ้งไปยังจังหวัดยะลา ให้ส่งข่าวนี้ไปยังพระราชวังทราบ ทางสำนักพระราชวัง โดยพระราชวังเมือง หรือปุ้ยคชาชีวะ เจ้ากรมช้างต้นได้ตรวจสอบพบว่า ลูกช้างนั้นมีมงคลลักษณะถูกต้องตามคชลักษศาสตร์ อยู่ในพรหมพงศ์ตระกูลช้าง10 หมู่ ชื่อดามพระหัตถี จึงเห็นสมควรให้นำขึ้นทูลเกล้าถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพิธีสมโภชขึ้นระวาง ที่จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2511 และพระราชทานนามว่า พระเศวตสุรคชาธาน พระเศวตสุรคชาธานนับเป็นช้างต้นช้างที่3ในรัชกาลปัจจุบัน หลังจากพิธีสมโภชขึ้นระวางแล้ว ได้ย้ายไปยืนโรงที่โรงช้างต้น พระราชวังดุสิต พระเศวตสุรคชาธาน เคยเป็นพระสหายในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ได้ตามเสด็จส่งและรับสมเด็จพระเทพก่อนไปโรงเรียนและหลังเลิกเรียนอยู่ไม่ได้ขาด และยังได้ตามเสด็จแปรพระราชฐานไปยังพระราชวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่เสมอ น่าเสียดายที่พระเศวตสุรคชาธานได้ล้มลงณโรงช้างต้นเมื่อปีพุทธศักราช 2520 จ้ะ
คุณแม่ครับ นี่คือที่มาของสนามช้างเผือกใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ สนามช้างก็คือสถานที่ประกอบพิธีสมโภชพระเศวตสุรคชาธานนั่นเองนะจ้าหรือจะเรียกว่าสนามโรงพิธีช้างเผือกก็ได้นะจ๊ะ
แล้วรูปปั้นช้างที่เห็นก็คือรูปปั้นตัวแทนพระเศวตใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วจ้ะเมื่อพระเศวตล้มลง ทางจังหวัดยะลาจึงได้สร้างอนุสรณ์ขึ้น เพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างจอร์จได้ภาคภูมิใจว่า ครั้งหนึ่งจังหวัดยะลาได้มีช้างต้นคู่พระบารมี ให้เป็นที่จดจำสืบไป
อ้าว คุณพ่อมาพอดีเลยครับคุณแม่
แม่ลูกทำอะไรกันอยู่ครับ
เอามาเร็วมาร้องเพลงพระเศวตสุรคชาธารให้ลูกฟังหน่อยสิจ๊ะ
อ๋ออยากฟังเพลงพระเสวตใช่ไหม ได้สิ เดี๋ยวขอพ่อไปเอากีตาร์ก่อนนะ
จอร์จรู้ไหมคุณพ่อน่ะเขาแต่งเพลงนี้เองเชียวนะ เพราะว่าครั้งหนึ่งคุณพ่อเขาเคยสอนหนังสือแล้วก็เอาเพลงนี้แหละนำไปร้องให้นักเรียนฟังด้วยจ้า
เอาละศิลปินจำเป็นพร้อมแล้ว ตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ ช้างพระเสวตสุราคชาทานช้างเผือกคู่รัชกาลคชสารของพระราชา ช้างพระเสวตสุราคชาทาน คือคชสารช้างคู่บ้านคู่เมืองยะลา บ้านฉันอยู่ในป่าใหญ่มีต้นไม้สายน้ำลำธาร วันหนึ่งออกหาอาหารหลงกับแม่ฉันมองกันไม่เห็น คงเป็นสวรรค์ลิขิตให้ชีวิตพ้นความลำเค็ญ กำนันจึงผ่านมาเห็นช่วยฉันให้เป็นช้างในเวียงวัง ช้างพระเสวตสุราคชาทาน คือคชสารช้างคู่บ้านคู่เมืองยะลา กระผมชื่อนายเจ๊เฮงเป็นกำนันตำบลการอ วันนี้ฮาริรายอลูกช้างใครนอลงมาพอดี มีมงคลโคชลักษ์งามยิ่งนักตามพระหัตถีช้างต้นคู่บารมีลูกช้างตัวนี้ต้องตามตำรา ช้างพระเสวตสุราคชาทานช้างเผือกคู่รัชกาลคชสารของพระราชา ช้างพระเสวตสุราคชาทาน คือคชสารช้างคู่บ้านคู่เมืองยะลา ถึงฉันจะเกิดเป็นช้างแต่ก็ยังสรรสร้างความดี ช้างเผือกตัวน้อยเชือกนี้ขอเอาชีวีถวายแผ่นดิน เป็นราชพาหนะแด่องค์พระมหาภูมินทร์ฉันขอรับใช้แผ่นดินตราบชีวินฉันสิ้นมาลาย ช้างพระเสวตสุราคชาทานช้างเผือกคู่รัชกาลคชสารของพระราชา ช้างพระเสวตสุราคชาทาน คือคชสารช้างคู่บ้านคู่เมืองยะลา ช้างพระเศวตสุราคาชาทานช้างเผือกคู่รัชกาลคชสารของพระราชา ช้างพระเศวตสุราคาชาทาน คือคชสารช้างคู่บ้านคู่เมืองยะลา
เรื่องของพระเศวตสุรคชาธารสอนให้รู้ว่าเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร ก็สามารถแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการทำความดีได้ครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความเป็นมาของสนามโรงพิธีช้างเผือกและ รูปปั้นอนุสาวรีย์พระเศวตสุรคชาธาร เด็กๆคะคุณน้อยต้องการอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลที่ได้นำเสนอเรื่องเล่าไป สำหรับคำว่าราชการปัจจุบัน ในเรื่องเล่า เราเล่าตามข้อมูลทางประวัติศาสตร์ซึ่งหมายถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ สำหรับในหลวงรัชกาลปัจจุบันคือในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ และ ในเรื่องเล่านั้นพระนามของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปัจจุบันพระองค์ท่านได้รับการสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์ เป็นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร สยามบรมราชกุมารีค่ะ ส่วน ในบทเพลงพระเศวตสุรคาชาธานในเรื่องเล่านั้นมีคำว่าฮารีรายอซึ่งในบทเพลงจะหมายถึงการเฉลิมฉลองเป็นการแทนความหมายของคำที่สื่อถึงความสุขซึ่งไม่ได้หมายความว่าวันที่ได้พบช้างพระเศวตสุรคชาธานนั้นเป็นวันฮารีรายอแต่อย่างใดนะคะ ก็มาถึงในช่วงสรุปบทเรียนในเรื่องของการนำเสนอประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์จนครบถ้วนหมดแล้วนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวอย่างที่คุณน้อยได้นำมายกตัวอย่างให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้จะสามารถนำไปเป็นตัวอย่างในการนำเสนอประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นอื่นๆได้ค่ะ เพราะว่าการศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นจะทำให้คนในท้องถิ่นเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง เกิดความรู้สึกหวงแหนสิ่งมีค่าในท้องถิ่น ทั้งที่เป็นทั้งโบราณสถานโบราณวัตถุ ตลอดจนวัฒนธรรมประเพณีซึ่งเราควรจะรักษาและสืบทอดไว้ต่อไปนะคะเด็กๆก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะมีความภาคภูมิใจ กับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะคะ ขอขอบคุณสำนักการศึกษาเทศบาลนครยะลา ผู้อำนวยการผลิตค่ะ นายธนิต คุมพสาโน อดีตเด็กเลี้ยงช้างพระเศวตสุรคชาธาร ซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นบุคคลเก่าแก่ในท้องถิ่น และเป็นเด็กเลี้ยงช้างที่ปรากฏอยู่ในรูปภาพ ครูสุรวิทย์ด้วงอิน ประพันธ์และขับร้องเพลงพระเศวตสุรคชาธาร เด็กชายณัฐพลพนมรักษ์ พากย์เสียงเป็นจอร์จในการนำเสนอเรื่องเล่าตัวอย่าง และขอบคุณแหล่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ก็คือเว็บไซต์ต่างๆ ที่ใช้สืบค้นข้อมูลนะคะ และนี่ก็คือแหล่งสืบค้นข้อมูลเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเด็กๆสามารถไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์เหล่านี้นะคะ สำหรับใบงานและแบบทดสอบ เด็กๆสามารถเข้าไปโหลดได้จากการสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ สำหรับผู้จัดทำในคลิปนี้มีคุณครูด้วยกัน 3 ท่านเช่นเคยนะคะ ท่านแรกคือคุณครูสุรวิทย์ด้วงอินหรือครูบอลค่ะ ท่านที่ 2 คุณครูครูซารินีลอเฮะหรือคุณครูนีนั่นเองค่ะ และสุดท้ายครูน้อยเองนะคะ คุณครูหัตถยรัตน์ด้วงอินค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูทั้ง 3 ท่านต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ